ครับ วันนี้เราจะไปบุกบ้านยูทูบเบอร์นั่นก็คือพี่นายนะครับ ถ้าใครไม่รู้จักพี่นาเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าให้ตรงนี้เลยนะครับ
สองข้างแล้วอ๋อสองข้างขึ้นเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปบ้านนากันเลยค่ะ ไปตอนนี้นะคะเรามาถึง
ไปเลยครับ
นี่
บ้านพี่นาแล้ว
ซอย บ้านนา
ซอย
มาแล้วนะคะทุกคน ค่ะ
วันนี้ก็
มาบุกบ้านยูทูบเบอร์นะคะ
ว่ายูทูบเบอร์นะคะวันนี้
พยสินสวัสดีจ้าเมฆสวัสดีจ้า
ไม่สวัสดีครับมาชิมสวัสดีครับ
มาบุกบ้านดารายูทูบเบอร์นะคะ
ทำไมนอนแบบนี้อ่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
หายนะ
หายน้ำ เป็นยังไงคะรู้สึกยังไงที่เรามา
ตกใจมาก วันนี้เราก็หายน้ำเสร็จเรียบร้อย กรอกน้
โอ้คือเยอะมากเลยอ่ะ ดู นี่อันนี้คืออะไรคะเนี่ยตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นแตง
แตงเหรอคะ ยังไม่
มีผลอยู่
นี่ค่ะลูกเล็กๆนี่นะคะ
นะคะลูกใหญ่ๆจัง
เล็ก
อันนี้ก็จะเป็นแตงนะคะเป็นแตงแล้ว
อุ้ยยังไงทุกคนทางนั้นทางนั้น
โอ้นี่ไง
ไหนไหน
ใช่ไหม แตง
นี่
นี่ไง
ก็
แล้วก็
อันนี้ปลอดสารพิษนะคะทุกคน
นี่ไงหมากหนึ่งแล้วก็ถั่ว
เราพาไปดูต้น
นี่ไงหมากหนึ่ง ระวังงัวชนนะคะ งัวไผ่น่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมากถั่วมันกินได้ไหม ฉีดยาไหมเนี่ย
ปลอดสารพิษไม่ฉีดยาเรา
เหรอ เราก็ไม่เคยเอา มาเก็บเลย
นี่นะคะ นี่เดี๋ยวเราไป
อยู่อย่างพอเพียงนะคะเศรษฐกิจ
เดี๋ยวให้นาพาเราไปดูสวนข้าวโพดนะคะ เออ นี่นะคะนี่ไง
อุ๊ย
แตง นี่ ก็คือเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เก็บไปขายใช่ไหมคะ
ใช่แต่มันยังไม่แก่เลย
<laughs>
มันยังไม่แก่เลยค่ะ
แต่มันยังไม่โตเต็มที่นะคะ
เออ มันยังอ่อนๆ
<laughs>
เดิน
เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้นาลงไปดูฝั่งนั้นนะคะ อืมดูก่อน ถ้าภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะก็ คือมันแดดร้อนมาก
อันนี้เรา อุ้ยน้ำ
นี่
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ หวยมันค่ะหมวยมัน หมวยข้าวโพดค่ะ เป็นหมวยก็
นะคะ
เดี๋ ขจี
ใช่
วิวสวย วิวแบบว่า
<laughs> อะไรนะ
วิว
อะไรนะ อะไรนะ
วิวแบบว่าดูนะคะเราก็จะโหนให้ทุกคนดูนะ
อาโหน อ๋ออีหลีบ่นะ เอาเอาก็ได้เอาอีกเอาอีกคุณ
คุณนี่ มันสนุกมากเลยนะคะแต่ว่ามันจะเคลื่องเราไปทางขาข้าวนะ
คุณไปกันนะคุณ บัว
อันนี้เขาเรียกว่าเจดี
วัดอันนั้นคือวัดภูข้าวนะคะ ทุกคนคงไม่เห็นหรอกนะเพราะมันไกลมาก นี่คือทุ่ง
ค่ะ
ทุ่งนานะคะ
เห็นเกมผมไหมครับ
ว้ายผู้บ่าวเหรอ
สิเล่นเกมผมไหมครับ
เล่นจ้า
ผมขอเล่นในเพิ่งกันนะครับตาหนึง
จ้าจ้า หาเก็บไว้ที่คนเห็นกันนะ
แม่แกบอกว่าแห้มากินในเด้อ
เออเออลูก อยาก ชิมก่อน โอ้ หมดก่อน
ผู้บ่าวเล่นเกมอหย่างน้อ
เกมบอลครับ
คุณไปหาก่อนเฮือนแม่
พวกเขาเลยครับ
นี่จ้าบอกแค่
ว่ากินครับผมกินว่าเป็นครับ
พันนอก
อีแม่บอกว่าแห่ข่อย ตัวตัวแห่มาเป็นที่เป็นทางอีแม่กะ ผู้บ่าวก็มาเล่นแต่เกมแค่เดี๋ยวนี้ฮะ ลุกขึ้น ลุกขึ้นก็ได้ ไป ไป
โอ้ยเอาเลยตายมึงตาย
มึงไปเลยไปเลย ว่าเราใจแบบนี้ไปเลยเลยจะเค็มนี่ไปเลย
ไป
ไปตีนกู
วู้ หามึงเลย เฮ้ย ทุกข์กับทุกข์ยากกับยาก
เป็นจั่งซี้แหละผู้บ่าวเล่นแต่เกม เขาเจ้าก็เลยบ่มัก จำไว้เด้อ ยามมาหาผู้สาวน่ะก็อย่าเล่นแต่เกม ก็ซื้อ ขนม ซื้อหยังมาให้ผู้สาวกินตั่ว บ่แม่นสิมาเล่นจั่งซี้ผู้สาวก็บ่มักสมน้ำหน้า
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ก็ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะ ขอ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเข้าติดตาม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย